ราคาต่อรองได้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวลอง
ที่คุยกันอะไร
เดี๋ยวลองดูว่าอันไหนที่พอไหว
บ้านติดมา
แล้วอย่างอื่นมีอะไร
มันมีอันนี้ก็จะอย่างอันนี้ว่าใช้อยู่ครับ
ดูหมดเลยได้ไหม
ได้อันนี้ใช้อยู่
โอ้มีชุดใช้ แต่พวกเนี้ยเป็นอะไร
นี่เป็นสมเด็จเป็นย่อยๆเป็นแบบพระตามบ้านตามอะไรชั้นล่าง
ลองต่อดูนะ
ครับ
อันนี้สัก30,000ใช่ไหม
ไม่ไหวเลยพี่
30,000กับ 30,000กับ15อันนี้คู่นี้พอได้ไหม45เพราะอันเนี้ยตอนเนี้ยคอสั้นอะคอสั้นพระถ้าไม่สวยจริงก็อยู่ในเรท20 กว่า ไม่ข้าม3แต่ถ้าคอยาวตอนนี้มันก็3 กว่า แต่อันเนี้ยมันเป็นคอสั้น เต็มที่เท่าไหร่ได้ครับ ไม่เป็นไรลองคุยดูพี่เหมือนที่เราคุยกันเรามาคุยกันดูถ้าราคาตกลงได้ก็โอเคก็ซื้อกันเอาแบบเต็มที่พี่คู่นี้เท่าไหร่ได้
50,000พี่ ก็ไปดูบ้างแหละแต่เนี้ยมันผมซื้อมาตอนช่วงนั้นเลย
47ได้ไหม
7ตกเท่าไหร่33 14ถ้าองค์เดียวเลยพี่เอาเท่าไหร่
อันนี้ที่ผมต่อพี่ไง30ก็ตอนนี้ที่ผมขยับไปพี่ก็เท่ากับอันเนี้ย32ซึ่งตอนนี้พี่จะเอาผม35ใช่ไหมฮะเพราะว่าอันเนี้ยผมต่อซื้อพี่15อยู่แล้ว
จริงไหมพี่ผมขาดเยอะ
ห่างกันแค่ 3,000เอง ตอนนี้ระยะห่าง
พี่ให้ผมซื้อในนั้นมีอะไรบ้างไหมพี่
ไม่มีนะ ระยะตอนนี้ห่าง 3,000 เอง
ผมทำมัน
ลด 2,000 คู่นี้48แล้วกัน อยากซื้อ ลดนิดเดียวเองลดไม่ได้เยอะลด 2,000 พี่เอา 50,000 ผมต่อพี่ 2,000 เดี๋ยวราคาจะไปสู้ราคาคนพื้นที่ได้ไงนะ <laughs> ผมจะไปปะทะ ราคาคนพื้นที่ได้ไงเนี่ย เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
เอา9,000แล้วกัน
โอ้นั่นเลยเห็นไหม ก็ สรุปก็จดตรงนี้นะ ตรงนี้4 ชิ้นนี่ 55,000 ผมขอโอนนะครับ
ได้
ได้ครับ อันนี้ไม่รู้ราคาเลยเนี่ยตอนนี้ก็เลยมันอันเนี้ยผมว่าแหว่ง
อันนี้ไม่เอาแล้ว
พอผมดูนะบล็อกหน้ามันตรง เห็นไหมครับคือเวลาเขาล็อกกลางตรงๆอยู่แล้วแต่หลังดูดิ หลังมันเอียงผมว่าขอบล้มไปฝั่งหนึ่ง โอนแล้วครับพี่ ลองเช็คยอดดูครับ เข้านะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะตรงนี้ผมเก็บเลยนะ
โอเคครับ
ครับผม